สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะพามาทำนะครับ สาม ดี Avatar นะครับเพื่อเราจะทำอวตารนี้นะครับไปใช้ประกอบการทำสื่อการสอนต่อไปนะครับ วิธีการทำ สาม ดี Avatar ทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยท่านจะต้องไปสร้างผ่านแอปในสมาร์ทโฟนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับให้ท่านเตรียมโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ Android นะครับ โอเคนะครับ step แรกเลยเราจะต้องไปติดตั้งแอปนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ ผมก็จะเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาครับ แล้วก็ไปโหลดแอปก่อนครับ ผมแตะเข้าไปที่ Play Store แล้วก็นะครับแตะค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปครับ Lumi Avatar Creator นะครับ หรือพิมพ์แค่นี้ก็ได้นะครับ L O O M I E แค่นี้ก็แตะเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วโลโก้นะครับของแอปนี้นะครับจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ครับ Lumi นะครับ เอ ไอ Avatar Creator นะครับ ถ้าเจอไอคอนนี้ก็แตะติดตั้งได้เลยครับ นี่คือหน้าตานะครับ แล้วก็แตะติดตั้งครับ อ่าผมก็จะติดตั้งแอปนี้นะครับ ซึ่งนะครับในการใช้ตัว Lumi เอ ไอ Avatar เนี่ยนะครับ Creator เนี่ยถ้าเราทำเสร็จสามารถที่จะเอาไปเป็นตัวแทนของเรานะครับ เข้า Zoom เข้า Meet นะครับ อะไรได้หมดเลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับกำลังติดตั้งนะครับ อวตารตัวนี้ก็จะเป็นตัวแทนของเรานะครับ แทนที่เราจะใช้นะครับกล้องถ่ายของถ่ายหน้าเรานะครับ ในการสอนในการอธิบายในการทำสื่อ เราก็ใช้ตัวอวตารเนี่ยนะครับทำหน้าที่แทนเรานะครับ ความน่าสนใจมันอยู่ที่มันเป็น ทรี ดี หรือว่า สาม ดี นะครับ แทนที่มันจะเป็นภาพ สอง ดี นะครับ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เรามาเปิดแอปกันครับ ผมก็จะแตะไปที่การเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะขออนุญาตนะครับ เข้าถึงนะครับ เราก็แตะไปที่อนุญาตเลยครับ อ่า loading นะครับ อนุญาตอีกนะครับ ก็อนุญาตถ่ายรูปและบันทึกนะครับ เราต้องแตะอนุญาตด้วยนะครับ อ่า นี่คือหน้าตาแรกนะครับ step แรกเขาบอกว่านะครับ take a photo นะครับ ก็คือให้ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ หน้าเรานะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อจะเอาภาพใบหน้าเราเนี่ยไปทำอวตารนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ทำอะไรมันก็จะมีตัวอย่างขึ้นมาโชว์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ด้านซ้ายมือบน สาม จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูเข้าไปถึงเมนูนะครับ สัญลักษณ์ตอนนี้คนบวกเนี่ยแปลว่าตอนนี้เรากำลังจะสร้างอวตารนะครับ ตัวนี้คือสร้างเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็อยู่ในรูปวิดีโอนะครับ แล้วก็นี่ก็แชร์ไปใช้งานนะครับโอเค step แรกนะครับ เราก็แตะไปที่สัญลักษณ์นี้ข้างล่างนี้นะครับ รูปกล้องนี้ตามเขาบอกเลยนะครับ แล้วก็แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการอธิบายว่านะครับเนี่ยเวลาถ่ายนะครับ ให้หน้าตรงนะครับ ให้ใช้ภาพหน้าตรงแบบนี้ ไม่ต้องยิ้มนะครับ แล้วก็อย่าให้มันมืด หรือไม่ต้องเอียงข้างนะครับ หรือไม่ต้องก้มหน้านะครับ ถ้าเราไม่อยากใช้นะครับ การถ่ายสดๆ เราก็อาจจะใช้รูปภาพนะครับ ของเรานะครับ ที่เราเคยถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็แตะฝั่งขวามือนี้สีแดงๆนะครับ แตะหนึ่งครั้งครับ พอแตะหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับ กล้องของผมก็นะครับ พร้อมจะให้ผมยื่นหน้าเข้ามาใส่ในกรอบนี้นะครับ ถ้าผมไม่ ยื่นหน้าเข้ามาถ่ายเซลฟี่ตรงนี้นะครับ ผมใช้รูปภาพในมือถือก็ได้นะครับ เนี่ยผมจะแตะที่ปุ่มนี้นะครับ ไปเลือกรูปภาพนะครับ ผมก็แตะรูปนี้เลยครับ อ่า ผมก็จะใช้รูปภาพที่มีอยู่ก็แล้วกันนะครับ อ่า มันอาจจะเฟกเฟกนิดนึงนะครับ ก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ ส่วนว่าเราถ่ายเรียบร้อยนะครับ เราก็แตะไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ แล้วสังเกตสัญลักษณ์ข้างล่างนะครับ กำลังประมวลผลนะครับ กำลังจะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยกลายเป็น สาม ดี อวตารขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า ถ้านะครับทำเสร็จแล้วถามว่าเหมือนเราเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ ก็ยังไม่เหมือนนะครับ เราก็ต้องไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ กำลังประมวลผลครับ อ่ามาเรียบร้อยนะครับ Please select นะครับ Alumi Variation นะฮะ ทีนี้นะครับกรอบแดงแปลว่าเราเลือกนะครับ เราจะเลือกตัวเราเป็นภาพนี้หรือภาพนี้หรือภาพนี้หรือภาพนี้นะครับ และข้างล่างนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ผู้ชายนะครับเนี่ย สามเหลี่ยมนะครับ ชี้ลงแบบนี้คือตอนนี้นะครับเป็นผู้ชาย ถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ก็ชายก็ได้หญิงก็ได้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่เอาทำใหม่ กากบาทนี้ก็คือเดี๋ยวจะถ่ายใหม่นะครับ หรือว่าเลือกรูปภาพใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เลือกเซตใหม่นะครับ ไม่เอาสี่คนนี้เอาหน้าตาใหม่มานะครับ แต่ถ้าเราตัดสินใจเอาตัวนี้นะครับ เราก็แตะนะครับไปที่เครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะแตะไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับ sign in นะครับ เพื่อเข้าใช้งานนะครับ หรือสคริปต์ข้ามไปนะครับ ในที่นี้เราจะต้อง sign in นะครับ เพื่อ สร้างบัญชีของเราขึ้นมานะครับ ในการใช้งานตัวนี้นะครับ ผมก็จะแตะไปที่ sign in นะครับ พอแตะเข้ามาที่ Sign in นะครับ ก็จะให้เราเลือกเข้าใช้งานนะครับ ในที่นี้นะครับเราอาจจะมาใช้ Continue with Google ก็ได้นะครับ ก็คือใช้บัญชี Google นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ บัญชี Google นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับโอเคนะครับ ผมก็จะใส่อีเมลเข้าไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มถัดไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเข้าไปครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Go นะครับ อ่าจากนั้นก็นะครับถ้าเราทำระบบยืนยันตัวตนนะครับ เราก็จะมีคำถามแบบนี้ครับ ใช่คุณไหมกำลังเข้าใช้นะครับ ผมก็ยืนยันตัวตนนะครับ อ่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีนะครับ การตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับ แปลว่า คุณพอใจอวตารของคุณหรือยังนะครับ ถ้าคุณยังไม่พอใจนะครับ คุณก็มาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ผิวสีนะครับเนี่ยสามารถที่จะมาเลือกนะครับเนี่ยวงกลมข้างล่างนี้จะเอาสีโทนไหนนะครับ ผิวดำผิวขาวนะครับ แล้วก็ปรับความสว่างนะครับ โทนได้อีกด้วยในตรงนี้นะครับ อันนี้คือการปรับโทนสีผิวสีนะครับเนี่ยขาวมากขาวน้อยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อันที่สองนะครับอ่า ก็แตะนะครับ นี่คือ การแตะเลือกก่อนนะครับอ่าอย่างเช่นแตะตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็มาเลือกด้านล่างนะครับเนี่ยด้านล่างทรงผมแบบนี้โอเคไหมนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างใบหน้าอย่างนี้นะครับ ทรงผมแบบนี้ไหม นะครับ อ่ามันก็จะเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนนั่นนี่นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ หรือจะได้อยากได้สไตล์นี้นะครับ อันนี้จะเป็นใบหน้าผู้ชายนะครับ ส่วนสามอันตรงนี้ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะอ่าสมมติว่าเป็นผู้ชายนะครับ หน้าตาทรงผมนะครับเนี่ยเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับถัดมานะครับนะอยากมีหนวดมีเคราด้วยไหมก็แตะลงไปเนี่ยนะครับ ถ้าอยากได้หนวดเครานะครับ ก็เลือกนะครับตามตัวอย่างนี้นะครับเนี่ยเอาแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่เอาก็ แตะกลับไปที่ตัวแรกนะครับ ต่อไปก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เขาใบหน้ารูปไข่คาง เหลี่ยมคางแหลมนะครับ เปลี่ยนเชฟใบหน้าได้ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็ใส่เสื้อผ้า นะครับ อยากใส่เสื้อผ้าแบบไหนเห็นไหมครับ ก็มีให้เลือกนะครับ หรือสี นะครับ อยากใส่เสื้อผ้าสไตล์ไหน นะฮะก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ จากนั้นกางเกงนะครับ ถัดไปก็เป็นกางเกงนะครับ ก็นะมีลายพรางขาสั้นอะไรมีขายาวมีหมดเลยนะครับ ต่อไปรองเท้าอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนรองเท้านะครับ ตามที่ต้องการได้นะครับ ต่อไปนะครับถัดจากรองเท้าก็แว่นตานะครับอ่าจะสวมแว่นตาไหมนะครับ อ่าถ้าจะสวมแว่นตาก็นะครับลองเลือกแว่นตาดูนะครับ ต่อจากแว่นตานะครับเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับฉากหลังนะครับฉากหลังนะครับเนี่ย ข้างหลังนี้จะเอาฉากอะไรนะครับแบบนี้ไหมนะครับแบบนี้ไหม นะครับ อ่าเปลี่ยนฉากหลังได้นะครับเนี่ยลองเปลี่ยนดูนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับต่อไปนี่น่าจะเป็นลิปสติกนะครับของผู้หญิงก็อาจจะข้ามไปก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตุ้มหูนะครับอันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงนะ ต่อไปหมวกนะครับอาอยากใส่หมวกไหมอ่ะถ้าใส่หมวกจะเป็นยังไงนะครับ ลองเลือกดูนะถ้าใส่หมวกก็จะแบบนี้เลยนะเหมือนณเดชน์เลยนะเนี่ย <laughs> นะครับถ้าไม่ใส่ก็คลิกรูปนี้นะครับกลับอ่ะหัวโล้นนะครับ อ่ากลับมาก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆจะมีเครื่องหมาย undo อยู่นะครับเนี่ยเวลาเราเลือกแล้วเราเปลี่ยนใจนะครับเราอาจจะ undo ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย undo กลับมานะครับ นะหรือนะครับเลือกไปเรื่อยๆให้หมดก็ได้นะครับเนี่ยมีใส่แมส นะครับใส่แมสรูปนั่นรูปนี้นะครับจะใส่แมสได้ไหมนะอยากใส่แมสก็ได้ นะครับหรือไม่ใส่ก็เอาออกนะครับนะถ้าเป็นภาพนี้ก็คือไม่ต้องเอานะฮะ ต่อไปก็เครื่องประดับตกแต่งของผู้หญิงเนาะนะครับเนี่ยข้างบนมีหูกระต่ายนะครับ อันนี้เพศนะฮะใบหน้านะครับ ปรับเพิ่มเติมได้อีกนะครับนะรูปคางนะครับตานะครับ จะเอาตาสองชั้นสามชั้นนะครับชั้นเดียวนะครับขนตาอะไรนี้ก็น่าจะเน้นไปทางผู้หญิงนะแต่งสวยเปลี่ยนคิ้วนะฮะ ปากนะครับรูปปากนะครับลองปรับดูนะครับจมูกนะฮะจะเอาจมูก ใบหูอะไรพวกนี้นะครับอ่าพวกนี้ก็จะเป็นการตกแต่งเนาะนะครับเป็นการตกแต่ง ครับตัวละครหรือว่าอวตารของเรานี่แหละนะครับตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเรานะครับตกแต่งพอใจแล้วนะครับเมื่อเราตกแต่งพอใจแล้วนะครับ เราก็กดเซฟไว้ก็ได้นะครับเซฟจะเอาชุดนี้แหละหน้าตาแบบนี้เสื้อผ้าแบบนี้อะไรก็ก็เซฟไว้นะครับ แล้วค่อยนะครับกดกากบาทนี้ออกมานะครับ เนี่ยเราก็จะได้ตัวละครแบบนี้แหละนะครับเนี่ย ทีนี้นะครับเมื่อนะครับทำแบบนี้ถ้าเราอยากนะครับ บันทึกเป็นรูปภาพนิ่งไว้ก็ได้นะครับ มันก็จะมีด้านล่างนี่นะครับด้านล่างนี้นะครับถ้าเราแตะที่รูปนี้หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะ generating image ขึ้นมานะครับก็คือจะสร้างเป็นภาพนิ่งขึ้นมาให้เรา นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสำหรับดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเราต้องการโหลดภาพนิ่งภาพเดียวนะครับภาพนิ่งภาพเดียวแล้วก็แตะไปที่รูปนั้นอย่างเงี้ย นะครับอยากได้ท่านี้แล้วก็แตะไปที่ปุ่มนี้นะครับเพื่อจะทำการดาวน์โหลดครับแบบนี้ นะครับ ก็ adding to gallery ก็คือโหลดมาที่ gallery ของเรานะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ ก็คือมีกี่ภาพมันก็จะโหลดให้หมดเลยนะครับ มีกี่ภาพกี่ท่ามันก็จะโหลดให้หมดนะครับ เป็นภาพนิ่งเก็บไว้ นะครับถ้าแตะตัวนี้นะครับมันก็ มีกี่ภาพมันก็จะโหลดเลยนะครับนะเราก็สามารถที่จะเอาภาพแต่ละอันนี้แหละนะครับ ไปใช้ประโยชน์ได้ หรือจะเอาแบบท่าทางนะก็แตะตัวนี้ นะครับ มันก็จะมี ท่าทางต่างๆ คล้ายๆภาพสติกเกอร์ นะครับคล้ายๆสติกเกอร์นะครับ หรือท่าทางแบบนี้ นะครับ หรือท่าทางแบบนี้นะเราก็สามารถที่จะ โหลดไปใช้งานได้นะครับ เมื่อพอใจแล้วเราก็ปิดกากบาทไปนะครับ อันนี้คือการบันทึกภาพนะครับ เก็บไว้แล้วก็ไปใช้ประโยชน์นะครับ ตัวนี้ก็นะครับถ้าเราอยากมาสร้างรูปใหม่ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นการสร้างมาใหม่นะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นกล้องวิดีโอนะครับถ้าถ้าเปิดตัวนี้มันก็เป็นการเปิดกล้องนะครับของเรานะครับ อันนี้ผมไม่ได้นะครับเอาหน้าไปใส่นะนะครับ อันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือแชร์นะครับแชร์ออกไปที่ WhatsApp แล้วก็สองอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้นะครับสามจุดด้านบนซ้ายมือ นะครับสามจุดด้านบนซ้ายมือนะครับ ถ้าเราแตะเนี่ยมันก็จะเป็นเมนูขึ้นมานะครับ ก็มี edit edit mode นะครับ AR lens แล้วก็ setting นะครับ log out นะครับ ตัวนี้ก็ term of service นะครับ ถ้าเราแตะไปที่ setting อ่าแล้วก็ มาเลือก sticker resolution นะครับ ความละเอียดของ sticker อ่าตอนนี้มันเป็น low เราอาจจะปรับเป็น high ก็ได้นะครับ ให้มีภาพความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็ done นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะสร้างอวตารในรูปแบบของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนะครับนำอวตารนี้ไปใช้งานอย่างไรนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับจะมาแนะนำว่าถ้าเอาไปใช้ใน Zoom ใน Meet นะครับ และให้มัน ขยับปากพูดไปตามที่เรานะครับกำลังสอนหรือว่าทำสื่อเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดเรื่องการสร้างอวตารนะครับของเราไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ